จอยว่าข้อดีของ voice dialogue นะ ตอนแรกเลยคือมันแบบมันได้กับตัวเองก่อน คือมันเข้าใจตัวเองว่าแบบเราอะไปยึดมั่นอะไร ยึดตัวตนไหนอะที่เราแบบให้ความสำคัญ แล้วก็แบบไปยึดคิดว่าเออ อันเนี้ยคือแบบเหมือนไกด์บุ๊กที่แบบเราคิดว่าจะเป็น way of success เลยอะไรเงี้ย แต่ว่าใช้ไปเรื่อยๆเยอะๆจริงๆ มันก็คือแบบไม่ใช่ อย่างที่จอยเป็นอะเออ ไปถึงแบบไม่ได้ว่ะ แล้วแบบยิ่งเรายึดมั่นตัวตนบางตัวตนซึ่งแบบคนเราส่วนใหญ่ก็จะแบบมีไม่กี่ตัวตนนะที่เรายึดมั่นไว้อะมันจะเป็นกรอบของชีวิตอะ เออ มันทำให้เราไม่โตสักทีอะเพราะเราก็ยึดอยู่แค่เนี้ยเนาะ เออ เราแบบเป็น เป็นตัวตนอื่นไม่ได้เลย เพราะเรามองเห็นแต่ข้อเสียของมันใช่ป่ะ เออ พอแบบพอเรารู้แล้วว่า โอเค เราอะยึดอันนี้ว่ะ เราก็จะแบบปล่อยมันได้ง่ายขึ้น แล้วก็ step ต่อไปก็คือการเห็นข้อดีของตัวตนอื่นด้วยด้วยมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ย เออ ยิ่งแบบถ้าเราเห็นข้อดีของตัวตนที่เราไม่ชอบได้เมื่อไหร่นะ อันเนี้ยเติบโตสุดๆ เออ แบบศักยภาพของเรามันจะแบบเหมือนถูกปลดล็อกอะเราจะเป็นอิสระมากขึ้น อืม จากที่แบบเรามองว่าความชิลเป็นความขี้เกียจอะ เออ เราก็แบบชิลได้ละ เออ คือเมื่อก่อนถ้าเราคิดว่าความชิลคือความขี้เกียจอะ เราจะชิลไม่ได้เลยนะ เพราะเราจะไม่ยอมให้ตัวเองชิล เพราะเรามองว่าแบบไอ้คนแบบนี้มันขี้เกียจ เออ นั่นแหละ เราก็จะแบบชิลได้มากขึ้น แบบหย่อนได้มากขึ้น อืม ตึงในจุดที่ควรตึง หย่อนในขุดในจุดที่ควรหย่อนอะไรเงี้ย เออ มันก็จะแบบเป็นอะไรที่แบบ เติบ ทะลุกรอบเดิมๆของตัวเองอะ เออ ศักยภาพเพิ่มขึ้นเงี้ย อันเนี้ยที่ได้กับตัวเองก่อนเลยนะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นความสัมพันธ์ก็คือจอยคิดว่า มันจะทำให้เราอะมีความสัมพันธ์กับคนอื่นได้ดีขึ้น จากคนที่เราไม่ชอบอะ เราจะเริ่มรู้ตัวแล้วว่า เฮ้ย จริงๆเราไม่ได้ไม่ชอบเขาเว้ย แต่ว่าเราแค่ไม่สามารถเป็นคุณสมบัติบางอย่างที่เขาเป็นได้ ถ้าเราสังเกตเสียงตัดสินในหัวตัวเองได้อะ เราก็จะเห็น เห็น primary self เห็น disown self อะ เออ แล้วก็ถ้าเรามองคุณสมบัติทุกคุณสมบัติเป็นกลางมากขึ้น คือไม่ได้ไปแปะป้ายข้อดีข้อเสียของมันให้มันนะนะ เออ เราก็แบบจะเป็นตัวตนได้ทุกๆตัวตนมากขึ้น อืม